นี่เอาปลาไปขายไฟนี้แล้ว
โอ้พี่น้องครับมาเบิ่งเพิ่นหาปลานะครับพี่น้องครับโอ้ยโอ้ได้บักอย่างหลายเลยนะครับพี่น้องครับเป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮาพุ่นโอ้ยปลามันคือหลายนะครับปลาข่อนนี่แม่โอ้ยหลายเนาะดิ้นดงเดงดงเดงเลยเนาะสุดยอดสุดยอดครับคือบ่จับเอาเลยครับผมเห็นมันดิ้นอยู่หันหลายๆนั่น
โอ้ยขอยานปิ้งมันมีปิ้งนะ
มีปิงอยู่บ่
มีแล้ว
ปิงก็ใส่รองเท้าบูทอยู่โอ
เฮ้ย้
ยพี่น้องเอ้ยปา
ขอยาน
ดหลายแห้งครับพี่น้องครับโอ้เขาตักเอาแนวนั่นแล้วเขาไปใส่ไอ้นั่นบ่ครับ
เออ
โอ้ยคือหลายแท้ครับเนี่ย
สิจับสิจับเอา
หลายเนาะ
เออลายอยู่นี่
ดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลย
นี่
จับเอาเลยดีกว่าผมว่ามันง่ายกว่าบางทีแหละพุ่น
เออ
ก็สิจับอยู่แหละแต่ว่าอยากไปตก
ขอยาน
โอ้ยนั่นเอาตัวใหญ่ๆก่อนครับปลาดุกหรือปลาหยังดอกอยู่ในหัน
ขอยานจับไปมัน
โอ้ยพี่น้องครับ
จับเอาปิ้งแล้วขอยานขอยานปิ้ง
สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับปลาปลาข่อนหลายครับเนาะคือสิบ่ท่านมีคนมาเอาเนาะหม่องนี้เนาะมันหลาย
ลายอยู่ เออบาตี
สงสัยเจ้าเจ้ามาเอาคนแรกมันหลายเนาะ
ทำทำได้แล้วไม่ได้กินดอกคนเอาไปก่อน
เนาะตอนแสดงว่านี่เจ้ามาคนแรกเลยเนาะมันหลาย
เออ เออคนแรกเลยแหละนี่
อ๋อ
นั่นนั่นอยู่หม่องหันเจ้าเอามืองุ้มเลยผมเห็นตัวบักใหญ่นึงละนั่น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 
โอ้
นั่นละมีแต่บักใหญ่ๆเลย
โอ้ โอ้นี่ใหญ่ๆเลยนี่
เออ
โอ้
โอ้หลายคักหลายคักพี่น้องครับเบิ่ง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 เด้อพี่น้องครับพูดพูดดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่
โอ้โอ้ โอ้ยหลายหลายหลายอยู่
สุดยอดสุดยอด
โอ้ย
อืมพี่น้องครับหลายแห้งครับพี่น้องครับนี่สลิดพี่น้องมีแตะบักใหญ่ๆเลยครับพูดโอ้ปลาหมอใหญ่
นี่ เออ
ปลาหมอยักษ์พี่น้องครับหลายแห้งครับพี่น้องครับโอ้ยบ้านบ้านตาอุดบ่ครับมองนี่
บ้านตาอุด
บ้านตะอุดจ้ะ
พี่น้องครับพาเพิ่นมามาเบิ่งเพิ่นหาปลานะครับพี่น้องอยู่บ้านตาอุดเด้อพี่น้องบ้านตาอุดอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับเอาเดี๋ยวมาเบิ่งทั้งพี่ก่อนทั้งเพิ่นเอามาเทใส่นี่นี่ไหนอยู่ในกระสอบนี่ปลาบ่ครับนี่
ปลา
ใส่เราได้หลายแล้วบ่ไอ้เบิ่งดูในกระสอบเพิ่นโอ้พี่น้องครับ
นี่ต้องทำจับแหละ
ปลาส่วนมากมีแต่สลิดเลยเนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้ยแน่นอนแน่นอน
ก่อนมันมีปลาคอแต่เดี๋ยวนี้บ่มีดอกปลาคอจะไปใส่เบิด
อืมสลิดนี่แหละครับมันแซ่บเนาะ
อืม
สลิดนี่แหละทอดแซ่บ
ครับ
เอาพ่อใหญ่มาจับพี่ละเฮาจับเลยพ่อใหญ่งุ้มเลย
จ้า
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งเพิ่นหาปลานะครับเป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮาครับนี่ละให้เพิ่นจับให้เบิ่งเลยพี่น้องครับ
กันปล่อยไว้มันก็ตายทิ่ม
เมื่อแม่นแม่นปล่อยไว้ก็ตายทิ่มพวกนกพวกหยังมันแล้วมากินเนาะ
เอาคนน่ะจะไปปล่อย
อืมโอ้ตัวใหญ่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับในสลิดนี่เนาะ
เออ
สังเกตเบิ่งนี่สลิดกับบักใหญ่หมอกับใหญ่ครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับปลาข่อนหลายครับบ้านเฮาครับมื้อนี้ผม
เออจากประธานเนื้อน้ำ
มื้อนี้ผมอยู่บ้านตาอุดเด้อครับพี่น้องครับบ้านตาอุดตำบลตาอุดอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
หลายๆบางขายแตงโมหลายๆ
อืม พา ครับครับแมนหม่องหมกแตงโมหลายๆนี่ล่ะพาทุกท่านมาเบิงเป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮานะครับในการหาปลาข่อนนะครับสาปลานะครับพี่น้องครับมื้อนี้ผ่านมาทางนี้ก็เลยมีโอกาสเห็นเพิ่นหาปลาทางนี้ก็ยังหลายอยู่เนาะครับเนาะนี่
เออยังได้อยู่เออ
เออโอ้ยทางนี้นี่แห้งหลายนะบ่ผลบ่อนตุ้มตำตุ้มตำอยู่เพิ่นโอ้แน่นอนแน่นอนพี่น้องครับหลายแห้งครับพี่น้องครับ
ทางนี้ ไปเจับเอากระน้ำเขื่อน้มันมาอีก
โอ ยพี่น้องครับคุณสลิดนะครับมีแตะบักใหญ่ๆเลยพี่น้องสลิดสลิดสลิดครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮาอ้าวว่าไงคะเอ้าทำไมมีรองเท้าอยู่ในนั้นล่ะเอเป็นอะไรคะ
ขับขับ
ครับครับ
ฮะ
ขับขับเกิบ
ครับเกิบ
โอ้มันคาบเกลือมันเล่นหลุดเข้าไปเองบ่
ก็เลยให้มันอย่าเลย
โอ้มันอยากได้
มันอยากได้เกิบ
อืม
ก็เลยใส่เอาไว้กับคอเลย
อืมอยากได้รองเท้าเหรอคะใส่ไว้ในคอเลยเหรอคะฮะตะจึงจึงตะจึงโอ้ยชอบขี้เล่นด้วยนะเนี่ย
เออมันชอบมันชอบคนเยอะ
อืม
โอ้ยลงเพจยังเนี่ยบ่เคยเห็น
โอ้ได้หลายครับผมสีลงเพจหาอยู่หากินแบบบ้านๆวิถีอีสานบ้านเฮาเด้อแล้วก็ทาง YouTube ช่อง Sisaket Channel เด้อ
โอ้
YouTube ช่อง Sisaket Channel นะครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดอีหลีครับบรรยากาศครับพี่น้องครับนี่ละบรรยากาศของชาวอีสานเป็นวิถีบ้านเฮานะพูยบักไงเลยพี่น้องวังหันนั่นสลิด
อืม
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับเบิ่งบ่เบื่อนะครับพี่น้องครับแบบนี้ผมมักแบบนี้แหละครับพี่น้อง
เออนี่
ลงทงลงทาพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นหาปูหาปลานะครับพี่น้องครับอ้าวไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ